But it's too late now. I remember you and me.
โอเคครับกลับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมเป็นใครผมชื่อ Thered Gaming นะฮะ วันนี้ผมก็จะมาเล่น map ใหม่ของคนไทยนะฮะว่ามันคือ map มันชื่อ map Mini Piece วะ Mini Piece Online ผมจะทิ้งลิงก์ใต้คลิปชั่นไว้ให้นะครับ ทุกคนอาจจะชอบนะเพราะเป็นแบบคนไทยที่สนุกมากแล้วแอดมินใจดีโคตรนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมได้ทำการอัดย้อนหลัง stream แล้วนะตอนสักพักใหญ่ๆนะซึ่งวันนี้ก็จะมาเล่น มาดูระบบ skill ต่างๆของแบบนี้กันเลยนะฮะว่าเป็นยังไงมันดีไหมผมก็จะมาบอกให้ทุกคนได้ทราบเลยนะครับ ว่าเป็นไงนะครับโอเคครับก็ก่อนจะเริ่มก่อนไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับว่าเป็นไง โอเคครับไปเริ่ม skill แรกโอเคครับเราจะเริ่มไปรีวิวแบบนี้กันเลยนะโอเคครับเปิดมาอยู่ตรงนี้ครับแอดมินเขาใจดีให้โยรุมาแต่เป็นให้ไม่ถาวรนะให้เขาจะรีผลทั้งหมด ตอน7 โมงนะในช่วงตอนนี้อยู่ที่บ่ายตอนนี้วันวาเลนไทน์โอเคครับสุขสันต์วันวาเลนไทน์ครับ ผมเครียดมาเลยครับเรานกอ่ะ <laughs> โอเคเรานอกเรื่องมากพอแล้วเรามารีวิวกันต่อเลยนะว่าแบบนี้เป็นยังไงโอเค เปิดมาเราเขาจะมี quest ได้ทำตรงนี้นะอันนี้ผมไม่ได้สอนฟาร์มนะก็พวกนี้ก็ไม่ได้ขึ้นนะ ไม่กูมีโยรุแอดมิน ไม่กูมีโยรุก็อย่างเงี้ยไม่ได้ขึ้นนะ แต่ก็อัพไม่รีนะเพราะเดี๋ยวผมก็ผลปีศาจผมก็จะรีไปแล้วไง ใช่ผมก็ sad นิดนึงอ่ะ มันจะแย่มากเลยอะแต่ก็โยรุนะครับโยรุไม่ใช่ของมหาวรนะก็ตายแล้วไอ้นั้นไหนอะตายแล้วหายได้แล้วก็สองนะครับโยรุเกมนี้ทั้งหมดราคา450นะเป็นการ donate ให้เขาไปด้วยนะครับแล้วก็จะให้แบ็กเบดมานะ เรียกว่าโยรุเนี่ยแต่เป็น สวยมากนะครับแล้วก็กด J เป็นการใช้ฮาคินะครับก่อนใช้ฮาคิผมจะมาให้ดูลายดาบว่าสวยขนาดไหน เป็นไง ปั้นเองนะเนี่ยเขาบอกปั้นเองเนี่ยโอ้ลายดาบสวยจริงนะ แต่ผมว่าสวยจริงอ่ะ แล้วแค่วันนี้ก็จะมารีวิวผลฟินิกซ์ไปในตัวเลยครับถ้าใครอยากเห็นรีวิวทุกผลไปดูใน stream ได้ครับจะท้ายหน่อยครับอยู่ในท้ายประมาณ2 ชั่วโมงกว่าๆประมาณนั้นนะครับไม่ใช่ skill แรกผลฟินิกซ์ skill Z นะของนี่คือ skill Z นะครับ เป็นการตบมือขึ้นแล้วหมุนหมุนตบมือนะครับ skill 2 skill 2นะคือ skill X นะ เป็นการกระโดดนะครับผลฟินิกซ์นะ โอ้ที่ผมชอบหนึ่งนะคือผมถือว่าผมชอบไงในผลฟินิกซ์ครับ skill 3เป็นการผูกหมุนตัว skill นี้ชอบมากเลยดูเนี่ยไม่ค่อยมีแบบไหนทำเว้ยแบบนี้ทำแบบแรกๆเลยอ่ะ เฮ้ยยอดเลยนะแต่ไม่รู้แบบอื่นจะมีทำไหมโอเคครับเดี๋ยวจะมา ทบทวนใหม่ครับ skill Z นะครับโป้งมานี้ครับ skill X ครับเป็นการกระโดดครับ แล้วก็ skill C เป็นการหมุนพวงสว่านนะเปี้ยงมานี่เลย ถือว่าเท่นะ skill F เป็นการบินนะ บินเลยนะโคตรเท่อะโคตรเท่อะ เท่อะไรจริงแต่ก็ต้องแก้ผมให้ถ้าให้คะแนนผมจะประมาณสัก8เต็ม10นะก็ ประมาณ8 7.5หรือประมาณ8เดี๋ยวให้8นะผมดีๆครับ ยังไงต้องแก้นะต้องแก้หลายอย่างนะครับการเรื่องบั๊กแล้วก็สองเรื่องหน้าจอสั่นบางครั้งมันสั่นมากเกินไปนะที่ผมแนะนำแล้วว่าให้มันสั่นน้อยๆหน่อยนะเพราะว่า มันสั่นจริงนะคือนะผมความผมก็ไม่ได้กากแล้วก็แรงก็นิดๆนะ มันยังสั่นมากนะดูดิครับความสั่นแบบสั่นพระเจ้าเข้าเลยนะ แต่ยังไงว่าเนี่ยเขาเปิดเกมแต่ยังเปิดไม่เต็มตัวนะครับ ผมก็รีวิวฟินิกซ์ไอ้แค่ไปรีวิวโยรุกันต่อนะครับโยรุว่าถ้าซื้อก็ดีมากนะ เปิดตัวกด J เพื่อเพิ่ม damage ประมาณนี้ครับปิ้ง แต่เรื่องฮาคิยัง bug อยู่นะตรงมือเพราะบางครั้งกดเอาฮาคิออกฮาคิมือไม่หาย ไม่รู้เพราะอะไรโอเคครับตัวแค่กดตัว J ครับมันจะเอาออร่าสีเขียวมาเคลือบดาบนะ เท่นะแล้ว damage จะเพิ่มเลยนะแต่ไม่รู้เพิ่มเท่าไหร่นะครับ skill Z นะเป็นการ ฟันดาบอย่างนี้นะครับแรงมากนะครับ อันนี้ผมไม่ได้อัพดาบเลยนะ ดูเอาแค่ผลกับหมัดนะประมาณนี้นะอัพประมาณนี้นะ skill Z ประมาณนี้นะครับ skill Z เป็นการผ่าขึ้นดาบนะตีธรรมดาเป็นอย่างนี้นะครับ ตีแบบเขาตีธรรมดามันยังตีพุ่งนะ ไม่รู้เพราะอะไรเดี๋ยวให้แอร์เขาแก้ที่หลังนะครับ skill C นะครับเป็นการนี้เมื่อกี้แอดมินไม่ใช่ดิ skill C เป็นการ ไม่ skill ใช่ skill C skill X เป็น skill 2ดาบ Black Blade ของ skill X นะฮะเป็นการฟันขึ้นดาบรัวนี่แบบแรงมากครับดูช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 ูตีมอนแรงมากแล้ว combo skill F ปิดท้ายก็ได้นะ S Z skill Z ปิดท้ายนะ โอเคครับเมื่อกี้ Z นะตอนนี้ X นะครับ Z X มี2 skill คือ Z กับ X นะ โอเคครับผมชอบผลฟีนิกซ์ยังไงนะครับเดี๋ยวดูนะ โอ้ยเราเสียภาพฮาคิผลฟีนิกซ์จะตามฮาคิสีฟีนิกซ์จะเปลี่ยนเป็นฮาคิของเราครับเป็นของทุกผลเลย แบบโคตรแจ่มอ่ะ เฮ้ยแต่มันสวยมากอ่ะแบบโอ้พระเจ้าพระเจ้ามันยอดมากประมาณนั้นนะครับ โอเคครับก็ระบบการเล่นก็ประมาณนี้นะต่อไปเราจะไป ทัวร์ map ให้ทุกรอบ map เลยนะว่าเป็นไง โอเคครับประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มเกาะแรกเกาะแรกก็จะมี quest ให้รับนะประมาณนี้ map ปั้นโมเดลเองสวยนะมีอยู่ทั้งหมด1 2 3 4 5 map 5 6 6 map นะครับ โอเคครับ skill เกาะแรกก็จะบินไปเราจะไม่หยุดบินเลยนะ เรื่องวันนี้ผมอาจจะรีบไลฟ์ลืมไปเขาต้องแก้เรื่องการตกน้ำแล้วให้เลือดลดด้วยนะนี่ควรต้องแก้ใหญ่เลยนะเพราะเราใช้ผลปีศาจตกน้ำเลือดไม่ลดนี่ อาจจะขัดใจหลายคนที่แบบเอ้ยแม่งเลือดไม่ลดวะ ตกน้ำเลือดไม่ลดอย่างนี้นะครับแต่ผมก็ไม่ค่อยอะไรนะเพราะ ผมยอมรับว่าแบบเขาสวยจริงนะแต่มันแดกมานานมากเลยไอ้ท่าพุงอะ แดกมานานมากนะ กูว่าเอามานาเยอะนะนี่นะแอด นี่ครับสเกาะแรกก็จะมีพวกลูกกระจอกของบาร์กี้นะใช่ผมจะไม่ต้องไปตีนะ ประมาณนี้นะเกาะแรกแบบ แบ็คเบรด อ้าวไม่โดนเว้ย ผมจะผลฟินิกตบอะ มานี้ครับปูถึกเลยนะ สามารถมาเล่นกันได้นะผมแนะนำให้มาเล่นกันได้ผมจะทิ้งได้ลิงก์แบบให้เลยนะ อาจจะพูดเสียงอาจจะไม่ค่อยดีมากนี้ บอสอันนี้เป็นบอสนะเอ้ยบอสไม่ตายเหรอ โอ้ ผมบอสอันเอกจังเลยนี่คือบอสนะ Cloud Peace Cast นะครับเมื่ออ่านถูกอ่านผิดอ่านถูกเข้าไปด้วยจริงๆอันนี้เก่ง โอ้สกิลแซดโอเคประมาณนี้นะเกาะแรกไปเกาะสองเลย บินไป ลอยกระทงลอยกระทงลอยกระทงเกาะแรกก็ไปเกาะบากพี่นะเรียกภาษาชาวบ้านนะ เกมแอดต้องให้ของผมแล้วนะแอดใช่ผมลงคลิปนี้แอดต้องให้ของผมแล้วนะ <laughs> ไม่เล่นนะแอดไม่ต้องซีเรียสแล้วอันนี้ผมก็อาฮาครับอาฮา จริงๆนะ ดีแล้วที่แอดเขาไม่แอดเขารีนะเพราะว่าถ้าเราไม่รีอยู่10 กว่าคนนะคือเขาฟรีสบายครับ นะผมก็เป็นยูทูบเบอร์คนหนึ่ง ที่แอดไม่ต้องรีก็ได้นะผมก็ไม่ได้ว่านี่เป็นเกาะอุ้ยเกาะสวยนะ ม่วงมีเอฟเฟกต์ออร่านะอันนี้ไม่รู้เกาะอะไรอ่ะแต่เขาบอกว่าเกาะม่วงๆนะอาจจะเป็นอัปเดตใหม่นะ เห็นบอกอยู่แล้วก็เอาจะอัปเดตใหญ่มาแค่ไม่กี่วันไม่รู้วันไหนนะ อัปเดตใหญ่นะโอเคไปแบบต่อไปกันเลย ไปด่านต่อไปกันเลย โอเคครับไปต่อไป เฮ้ยอันนี้ผมต้องลงว่ะนี่ผมสงสัยมานานละอันนี้ผมต้องลง ต่อไปเกาะต่อไปครับเกาะนั้นก็อาจจะอัปเดตใหม่เกาะต่อไปผลพระปะ เฮ้ยโอ้โหต้นไม้ทองเหรอ เอ้ยเวียนตรงนี้ด้วยฮาคิ เฮ้ยฮาคิเราเจอพุ่งมาเจอฮาคิด้วย ว้าวฮาคิ100,000เบลีแสนเบลีนะได้อีกนานนะกว่าจะอัปเดตเข้ามานะ เฮ้ยจะขึ้น เฮ้ยจะขึ้นนะ เสียงมันเกี้ยมากเลยอย่าเชื่อ เฮ้ยนี่ครับเซเบอร์อยู่เฮ้ยนี่ไงเซเบอร์ โอ้ถึกมากเลยนะ ไอ้ โอ้ยเซเบอร์แบบนี้กูเห็นกูดูก็ดาบของไอ้นั่นอะไรวะ โอ้ยแต่เท่นะ เป็นเซเบอร์น่าจะเป็นแชงคูดนะถ้าภาษาบ้านเราจะ เขากันเมื่อมาติดลิขสิทธิ์นะ แอปเกาะใหม่เป็นเกาะแชงคูดแล้วกันนะตบ ไม่ได้ ไปเกาะต่อไปกันเลย คลิปนี้อาจจะไปเร็วมาเร็วโอเคผมลืมรีวิวเกาะตรงกลางคือนี่คือเกาะริงนะ อันนี้ผมจะมาทำคลิปแยกอีกทีนึงว่าเกาะอะไรขายอะไรบ้างนะแต่ผมขอไปฟาร์มนี่ผม ง่วงมากนี่ตี 2แล้วนะพรุ่งนี้ตื่นเช้าไปวัดนะผมใครไม่รู้ผมต้องไปวัดแต่พรุ่งนี้โอ้ง่วง มัน7 โมงอะ นี่โคตรแซดเลยครับนี่ครับประมาณนี้นะครับเกาะนี้ซึ่งเกาะอย่างแต่ละเกาะยังไม่มี set spawn นะเขายังไม่ได้ทำนะ อันนี้เป็นเกาะที่เสกเฮ้ยผมไม่เคยเสกเรือแบบนี้เลย อยากเห็นอะ มีแชงโอ้ฟรีครับโบนเกม เรือฟรีก็โง่เรือไม่โง่อย่างนะ นี่โบนอันนี้คือ boat game pass กับ boat ฟรีนะครับประมาณนี้เกาะนี้ก็มีอะไรใหม่ๆมั่ง มีจุดรับ quest ตรงนี้นะ จุดรับ quest ตรงนี้อาจจะไม่รีวิวอะไรมากนะเพราะเรายังไม่ได้เล่นเพิ่งหัดเหมือนกันนะ นี่ไม่ใช่ยูรุจริงนะนี่คือยูรุปลอมนะคือยูรุที่แอร์เขาให้เล่นๆนะที่เขาให้จริงผมก็ดีใจเลย เพราะเขาไม่ต้องเอาโฟนแล้วโคตรเขารู้ว่ายูรุแบบนี้ไม่ผมยังสวยแม่งเท่อะ คือมันไม่มีคำเดียวคำว่าเท่ออกมาจากปากเพื่อนอย่างเดียวเลยคือไม่เท่อะ นี่ครับต่อไปเกาะทรายนะเกาะของ ชื่ออะไรวะไอ้ทราย เกาะ โคเลคิงโคเลคิงโคเลคิงอร่อยจริงอร่อยจริงหยอกหยอก เกาะทรายเกาะอะไรไม่ใช่แต่ผมว่าเคลื่อนรูปให้มันคือตัวนี้อ่ะ เกาะตรงพวกเกาะไอ้เนี่ยไม่ใช่เครื่องเกาะมันตัวที่เนี่ยอยู่อ่ะผมขึ้นรูปให้กัน ประมาณนี้นะ โอเคครับก็ เรา พวกนี้ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ มีมอนติกโกเรือถึงตัวแล้วก็มี quest ได้รับตรงนี้นะ โอ้เท่แม่งมองไปทางไหนก็เท่อะ เท่แม่งเท่แต่เรื่องระบบนี่ก็ต้องแก้เยอะหน่อยนะครับแอด แล้วก็ให้คะแนนทั้งหมด เรื่องระบบเรื่องตัวเกมเปิดมาผมให้ ผมจะขึ้นให้นะโอเค ให้คะแนนแบบนี้กันเลยนะครับโอเค เรื่องเปิดเกมมาผมให้ทั้งหมด8คะแนนนะครับ เรื่องบั๊กของเกมผมได้6นะครับเพราะบั๊กยังเยอะอยู่นะครับ คะแนนบั๊กโอเคบั๊กน้อยผมให้6นะเพราะบั๊กยังมีเยอะนะครับ2ระบบของตัวเกมผมให้ประมาณสัก 7.5 ไม่อันนี้ส่วนตัวนะควรอาจจะให้8หรือ9อะไรนะแล้วแต่แล้วนี่ผมให้ 7.5 เพราะ เรื่องระบบสั่นอะสั่นอะดีนะระบบสั่นสวยแต่คือมันสั่นมากเกินไปนะครับแล้วก็ สั่นค่อนข้างจะเยอะเกินนะครับ แล้วก็อย่างสี่ครับ ประมาณนี้แหละไม่มีอะไรละแล้วครับต่อไปเรื่องกราฟิกหรือภาพให้ทั้งหมด9ครับ9ให้9ให้9ให้ 8.5 หรือถึง9เลยนะไม่เยอะนะโอ้สวยอยู่นะ มันจะมองไม่สวยเลยพี่มันก็กระติกทั่วไปแต่ผมให้ตรงที่เขามีแสงเงาไง เงามีแสงเงา เขามีแสงเงาครับคุณเสียใจด้วยไม่กี่คนหรอกเขามีแสงเงานะ ประมาณนี้นะครับโอเคครับถ้าใคร ชอบคลิปวิดีโอนี้อย่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้าใครอยากเห็นรีวิวทุก skill หรืออยากเห็นทุก skill ของผมก็สามารถ ไปแล้วก็สามารถไปดูที่ stream ย้อนหลัง stream ได้นะ อยู่ที่ช่วงท้ายเลยนะครับโอเคครับก็ก่อนไปก็จะบอกเช่นเคยก็คืออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Subscribe อีก12อีก12อีกแค่ไม่กี่ผู้ติดตามจะถึง100 sub แล้วเราก็จะแจกทั้งหมด50บอลจำนวน3ท่านนะครับโอเคครับ บ๊ายบายนะครับทุกคนขอให้ทุกคน มีความสุขกับ14 กุมภานี้วันวาเลนไทน์เย้